มาครับ สวัสดีครับ FC สุผู้สุคนนะครับ สุบ่อนสุแจ พบพ้อกับอ้ายรุตอีกเช่นเคยครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ปลาดุกย่าง โอ้ เนื้องาม
ได้หลายคลิปเลย
ตูด ตูด อย่างงามเลยครับ ตูด ตูดไก่ มื้อนี้พา FC มาเลาะมาเที่ยวนะครับ มาเบิ่งสันทนาการจากร้านค้าส้มตำอีกร้านหนึ่ง เพื่อสิไปปรับปรุงแนวทางนะครับ ปลาดุก สูตรทางนี้เพิ่นจะหมักซีอิ๊วนะ เบิ่งไก่ อืด ลงไว้เกือบ 50 กิโล ปลาดุก สูตรปลาดุกเพิ่นจะหมักซีอิ๊ว หมักน้ำมันหอย มีฮอดแจ่ว มีฮอดหมกหน่อไม้ หมกหัวปลี หมกปลาดุก มีคู่อย่างครับ ตากไก่ ขายจนซื้อบ้านได้ด้านหลังละหลังหนึ่ง หลังละ 10 ล้าน เจ้าซื้อแล้วบ่หลัง 10 ล้าน หลังด้านหลัง
ซื้อแล้ว
เขาคือประกาศขายอยู่ช่วงนี้ ฮะ ซื้อดีบ่
ฮะ
ซื้อดีติ โอ้ มาโซนนี้
เอามาหนึ่งกิน
กิน
สุกแล้ว
ต้ม เอาไว้ก่อน โอ้ ตัวเดียวอันเดียว บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ บรรยากาศดีๆ ดากมันกินยามมันฮ้อนแซ่บๆ เลย อย่างงาม ตูดไก่ครับ เรารับจ้างย่างโดยเฉพาะ
ท่านไปหาได้
ค่าเสียหายเท่าไหร่
อย่า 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 มีหยังไงนี่ เอาข้าวเหนียวบ่ ฮะ ข้าวเหนียวห่อเดียว 75 บาท พนักงานเบิดตังค์แล้ว ต้องรอหัวหน้าเรา โอ้ ขายดีทุกมื้อ ต้องช่วยกันเหรอ แม่นบ่ แม่ค้ารุ่นนี้ขายดี
เปิดเมืองเด้อ ได้ลงทีวีแล้วเด้คุณแม่น่ะ เนื้อปลาไซส์เดียวกันหมดเลยนะ สั่งเขาไว้วะ
เออ สั่งเอา
ไซส์มาตรฐาน
ไซส์ 3 ไซส์ 4
ย่างปลากินควัน หมกหน่อไม้เด้อ เอฟซี หมกหมู 25 บาท หมกหัวปลีใส่ไก่ บรรยากาศเช้าๆ มื้อนี้ กับข้าวแบบอีสานบ้านเฮา มาขายกับข้าวแม่ มานั่งเคลียร์โทรศัพท์เล่นอยู่หั่นละ
10 บาทจ้า ขอบคุณนะคะ
โอ้ ผู้สาวนี่กินเป็นตารวยเลยวะ